สวัสดีค่ะเด็กๆ ในคลิปนี้ครูฝ้ายก็จะพาพวกเรามาพิสูจน์ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรหรือหน่วยความจุเป็นลิตรกับลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ซึ่งความจุของกล่องใบนี้ ก็คือ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ มาจากความกว้างยาวสูงด้านละ 10 เซนติเมตรค่ะ นี่เลย อันนี้ 10 เซนนะคะ สูง 10 เซนแบบนี้ แล้วก็ ความยาวเนี่ยกว้างยาวสูงด้านละ 10 มันจะเท่ากัน มันจะกลายเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ที่มีความจุ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร และน้ำนี้มีปริมาตร 1 ลิตรค่ะ จะเท่ากับความจุของกล่องใบนี้ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ จะเทเลยนะ น้ำเต็มกล่องใบนี้พอดีเลยนะคะ นั่นหมายความว่าที่เราท่องความสัมพันธ์กันนะคะ ก็ถูกต้องและได้รับการพิสูจน์ด้วยตัวเราเองแล้วนะคะ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ เราต้องพิสูจน์นะคะ แล้วก็นำความสัมพันธ์ 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนี้ไปใช้แก้โจทย์ปัญหาให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็เกิดความเข้าใจด้วยตัวเราเองค่ะ